เดี๋ยวรอกูก่อนเออ นี่ไงเฮียตายคาเผาปลาไปมึงอ่ะไอสัตว์โง่มึงอ่ะไม่ได้เก่งเลยเว้ย นี่ไงเฮียโดนกูสามทับสามไปดิไอสัตว์ไม่ได้เก่งนะไอเฮีย นี่ไงโอ้โห combo one shot ไปดิครับทุกคน
ใครกำลังหาร้านซื้อไก่ตันอยู่ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับผมเมแกนช็อปก็จะมีขายไก่ตันประมาณนี้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมซึ่งน้องๆปู่ย่านาอาปู่ย่าตายายที่กำลังดูผมอยู่เนี่ยตอนนี้ที่กำลังดูผมอยู่เนี่ยเออผมเนี่ยมีชื่อว่า TheNineZ นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็จะมาเล่นเจ้าดาบตัวนี้เลยครับไม่สิมันไม่ใช่ดาบมันคือหอกครับทุกคนเพราะว่านี่คือหอกมันก็คือหอก spikey trident นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งบอกเลยนะครับว่าแบบว่ามันโกงนะมันค่อนข้างที่จะโกงอยู่เลยนะครับทุกคนก็คือมันดีอ่ะมันดีอ่ะเอาง่ายๆอ่ะเออซึ่งผมจะเอาไป พี วี พี นั่นเองนะครับทุกคนว่ามันจะโหดมันหาแค่ไหนอะนะเออแล้วก็ผลที่ผมใช้นะครับจะเป็นผล dark นะเพื่อที่มันจะจับดูดได้เลยแล้วก็ทำ combo ต่อได้เลยนะครับทุกคนแล้วนี้แล้วก็ผมจะใช้เป็นหมัด god ด้วยนะครับทุกคนซึ่งบอกเลยนะว่าหมัด god เนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับทุกคนแล้วก็ผมใช้เป็นคาบูชานะเออหรือจะใช้เป็นโซกิต้าได้ครับทุกคนแล้วผมเปลี่ยนเป็นใช้โซกิต้าได้เพราะมันน่าจะดีกว่านะคาบูชามันเก่าแล้วไงเออไอ้เหี้ยโอเคทุกคนใครที่อยากจะไปดูกันแล้วนะครับก็คลิปเนี้ยผมขอสักห้าสิบไลค์ก็พอแล้วเออไม่ขอมากอะครับอืมโอเคใครที่อยากจะไปดูแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนอันนี้ก็จะมืดแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราย้ายไปเซิร์ฟที่เขา พี วี พี กันอยู่เลยดีกว่าครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วเหมือนจะเจอตรงนั้นเขาไม่ได้ พี วี พี กันอยู่นะเดี๋ยวผมจะไปแจมตั้งหน่อยดีกว่าเขาทำอะไรกันอ่ะเหมือนจะเป็นคู่หูกันเหรอโอ้เอาเอาเอาทุกคนเอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูติดอ๋อนี่หายละ เดี๋ยวมึงเจอกูครับไอ้โอ้อ้าว อ้าวตายเลยไอ้เหี้ย อ่าเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกู combo ไอ้สัตว์ มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนไอ้เหี้ยไอ้ควายไม่ได้เก่งไอ้สัตว์ยัดแม่อยู่ดีมาเปิดกูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู ซึ่งบอกเลยนะครับว่า โอ้ กูขอเปลี่ยนนี้ก่อนแล้วกันมามากูเปลี่ยนเป็นเลขสี่แล้วครับทุกคนเนื่องจากว่าพี่ถนัดเลขสี่นะเฮ้ยจับไม่โดนว่ะโอ้ นี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ย เว้ยเขาเปิดเผ่าอ่ะทุกคน เล่นเปิดเผ่าเหรอ อ่าได้ไม่มีปัญหาครับ โอ้ยเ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 จ็บเจ็บเจ็บเว้ยเจ็บเว้ยไอ้เหี้ยเอออ่ากูก็เปิดเผ่าได้เหมือนมึงอ่ะไอ้สัตว์เจ็ดแม่ เออ โอ้ตีไม่เข้าอ่ะทุกคนก็คิดดูเอาแล้วกัน อ่ะดูดิมันจะทำ combo อะไรใส่กู โอ้ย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 เฮียเกือบตายสัตว์ combo เฮียแล้วเนี่ยมันค่าหัวเท่าไหร่เนี่ย สี่ เอ็ม อ๋อกูก็ว่าทำไมมันเล่นโหดแปลกๆเฮียแต่เล่นผลโมจิไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งเลยโคตรจริงด้วย นี่ไงไอ้เฮีย นี่ไงไอสัตว์ตายไปดิเฮียโง่เฮียไม่ได้เก่งไอ้ควายอยู่ดีมาเปิดกูเฉยเลยครับทุกคนเออโดนนะเดี๋ยวโดนนะไอสัตว์เดี๋ยวโดนเล่นนะเฮียเฮ้ยเฮ้ยมันมันเอาอีกเหรออ๋อมันไม่ได้เปิด พี วี พี โอ้หรือว่าจะแน่ไอสัตว์กระจอกชิบหายเลยเฮียอยู่ดีมาเปิดเราเฉยเลยครับทุกคนเออก็โดนพี่เปิดกลับไปนะตายห่าไปเลยโอ้พี่แล้วอยากค้าหัว สามสิบ เอ็ม ว่ะตอนนี้ผมเพิ่งล่าได้สิบสามล้านเองทุกคนขึ้น สิบ เอ็ม ได้ไม่นานนี้เองใช้ผลเสือขึ้นนะโอเคทุกคนเหมือนจะไม่มีใคร พี วี พี แล้วนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟเดี๋ยวครับไปเซิร์ฟต่อไปเลยดีกว่า ว้าวมันเหมือนจะมีคนจะมาเปิดเรานะครับทุกคนไม่ได้ละพี่ขอจัดเซตก่อนละกันพี่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมพี่ถนัดเลขสี่นะครับทุกคนโดนเปิดเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ อ้าว เอ้าไอ้เหี้ยเอ้าหนีทำไมครับไอ้แกเสกเจ้าเลก่อนเลยแล้วกันให้เจ้าเลมาช่วยเรานะครับทุกคนมึงจะไปไหนครับไอ้ไก่เอ้ย เออดีมาก ดีดีดีเยี่ยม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  เฮ้ยโปไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์เย็ดแม่ เฮ้ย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 ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยโอ้มึงก็เกินเย็ดแม่แม่งเล่นโปเลยทุกคนไอ้เหี้ยมันมันไปนู่นอ่ะไอ้เหี้ยมัน teleport ไปนู่นเลยทุกคนโคตรเหี้ยไอ้เหี้ยก็เหี้ยเกินเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วทุกคนพี่ต้องรีบไปแล้วไอ้เหี้ยก่อนที่ พี วี พี จะหมดนะครับทุกคนเหี้ยมึงก็เหี้ยเกินโอ้โห พี วี พี หมดเลยทุกคนเหี้ยมึงอย่างเหี้ยไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์เย็ดแม่ใครเนี่ยนี่นี่คนนี้นะครับทุกคนไปฝาก report ด้วยไม่ได้ละเราเอาเหี้ยนี่แทนละเออ โอ้เย็ดแม่กดผิดไอ้สัตว์ นี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหชิบหายกูโดนจับไอ้สัตว์ โดนทุ่มอีก เออเย็ดแม่ ไอ้เยสแม่มึงจะไปไหนไอ้กระจอก เออ กูหลบได้ครับไอ้ไก่ โอ้ยจับไม่โดนอ่ะทุกคนพี่จับไม่โดนอ่ะครับอืมแต่แต่ตอนนี้กูจับโดนแล้วไงไอ้สัตว์ โอ้ชิบหายกูเปิดเผ่าปลาก่อนไอ้เหี้ยอ้าวมันเปิดเผ่าปลาว่ะทุกคนชิบหายละกูก็มีนะไอ้สัตว์ไม่ใช่ว่ากูไม่มีนะเดี๋ยวรอกูก่อนเออ นี่ไงเหี้ยตายคาเผ่าปลาไปมึงอ่ะไอ้สัตว์โง่เฮ้ยขอโทษนะคนดูที่ที่พี่หยาบอ่ะอืมก็คือแบบ หกจุดเก้า มันโดนพี่ตบแบบขนาดฝั่งมารีนะไก่ชิบหายเลยเหี้ย นึกว่าจะแน่ไอ้สัตว์ กูก็เปิดเผ่าไอ้สัตว์กูก็มีเผ่าเหมือนมึงอ่ะไอ้เหี้ย เอามึงสวนกูดิมึงสวนกูดิไม่ได้เก่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ได้เก่งนะบอกตรงเออโอ้ชิบหายละโดน combo แน่เลยครับทุกคนเอาโดนไปดิโดนไปดิ อุ้ยไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้ควรจะโดนนะครับทุกคนแต่มันรู้สึกไม่โดนไงประเด็นน่ะไอ้เหี้ย อุ้ยกูโดน combo แน่เลยไอ้สัตว์เย็ดแม่กูโดน combo แน่เลยสัตว์ชิบหายละ อุ้ยเหี้ยพ้องตายอุ้ยมันเปิดเผ่าอ่ะทุกคนเราต้องหนีละ เอาเอาเอา เอาโง่ตายอีกตายอีกแล้วอย่างโง่อ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า นี่ไงโอ้โห combo one shot ไปดิครับทุกคนเอาเอ็งเจ้าเหรอ โดนไปดิสัตว์ โดนไปดิเหี้ย มึงอ่ะไม่ได้เก่งเลยเว้ย นี่ไงเหี้ยโดนกูสามทับสามไปดิสัตว์ไม่ได้เก่งนะไอ้เหี้ย เล่นอย่างเอ๋ออ่ะมึงก็อีกตัวมึงก็อีกตัวมึงจะเอาไง ไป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 นี่ไปไหนก็ไปไปมึงอะกระจอกก็แบบ easy อะครับเลยนะไม่กล้าออกมา พี วี พี ดิ เหี้ยกระจอกที่ผ่านโอ้กระจอกกระจอกอะไม่จริงเปิด พี วี พี ครับไอ้ไก่ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายกดติดตามผมด้วย